ก็เปิดประเด็นไปเลย
ฮ่า สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ นัดแล้วก็พี่วัดครับกำลังเดินทางไปที่บ้านอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ทุกคน
อะไร
เกือบบ่ได้ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่วัดทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น ผู้เฒ่าออกมาข้างทางคนบ่เบิง
อืม
แล้วเฮาใครอยู่เฮาขับ20 30 40
แมน
เพิ่นออกมาเพิ่นกันเว้ากับคนทางซ้ายเพิ่นบ่เบิงว่ารถเฮามาทางขวา
อืมสดๆเลยนี่ยังแบบ
เบรก
แบบ
จูกันอยู่จั่งซี้ล่ะนิดเดียวนี่
แมน เพราะคนนี้แบบ นัดอะพี่วัดอะดูทางว่านัดกำลังก้มดูโทรศัพท์อยู่แบบ หัวเกือบซักพี่น้อง ดีนะไอ้วัดเบรกท่าน แต่ก็โชคดีดีไปถือว่าไม่ได้ชนอะไรสักนิดนึงแต่ว่ากระตกใจเสียขวัญเลยโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว ครับ
เกือบแล้วพี่น้อง
แม่ส่วนเฮาก็บ่ผิด
เขาแบบว่าทางตรงเนาะ
ว่าเฮาตรง
ทางลักอะทางลัก
อันนั้นมันเป็นซอยอันออกจากบ้านเพิ่นน่ะแม่เพิ่นก็บ่เบิ่ง
อัน อันพูดว่าข้างๆทางแหมเพิ่นก็ว่าอันเจ้าก็ออกมาไว้โพดนะว่าจั่งซี้
แม่น <laughs> จักเว้าหยังไปบุ
อืม
ตอนนั้นก็ได้
โอ้พี่น้องครับตอนนี้
นี่ล่ะมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องแล้วมันก็ฟูมาจั่งซี้
อืม
จักฟูมาแต่ไส
อีตัว โชคดีที่พี่วัดมีสติอยู่ตะกี้นะทุกคน พวกสละ
บ่ได้ขับมาเร็วพร้อมล่ะเฮาเบิ่งทางนำ
จึ๊กแท้ อืมเออ
คันแม่นสมมุติว่าเล่นโทรศัพท์อยู่หรืออะไรอยู่จั่งซี้เนี่ยก็เฮ็ด
อืม
เต็มๆ
อืม โอ
บ่ได้ขี่เร็วส่ำนี้ส่ำเดะพี่น้อง
้ แม่นนะครับ ทำไมอุดมสมบูรณ์จังเลยอ่ะ ศรีสะเกษเนี่ย
เอ๊ะรถตู้ข้างหลังรถตู้ใครนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเรามาถึงก่อนเจ้าของบ้านหรือเปล่า
ยังไงนะ
เอ๊ะยังไงนะเอ๊ะอะไรวะ
500 เมตร เลี้ยวซ้าย
แต่เส้นนี้ไม่เคยมาเลยนะ
เหรอ
<laughs> อุ๋งอิ๋งส่งตำแหน่งให้นะ จะเป็นยังไงนะ แคบจังเลยวะ
โอ้โอ้ แคบมากแคบมากแคบมาก
เออ
โอ้โหไวมากโอ้โห
เออ
อืม อันนี้เป็นครั้งที่สองของนัดพี่วัดครั้งที่เท่าไหร่ที่สาม
สามครับ
คนครับ
อันที่สามมาเนี่ยบ่แม่นหยังเนี่ยมากินข้าว กับข้าวแม่น้อยแซ่บ
เซฟเหรอครับมาเกศสมพงษ์
เลี้ยวซ้าย
โอ้ไอ้ใครเอามือไปใช่ปะ
ฮะ
มาไหม นี่ครับพี่น้องครับ เอกอภิวัตรแล้วก็พี่ละน้อยกำลังตามมานะครับไปซื้อกับเขามาครับ
บ้านทุ่งอุ้ยวันนั้นละทำอะไรกินน่ะ
โอ้โหออม
โอ้
อร่อยมากต้องบอกว่าออมพี่ระน้อยกาฬสินธุ์สารคามอุดรธานี
The best
เดอะเบสมากๆเพราะอะไร
เศร้าขายยำซะ
อีหลีไอ
ขายออมขายลาบซะอีหลีมันเห็นแล้วกินมื้อนี้แซ่บ
เมนูที่ทุกคน แมนครับ คือข่อยพอเล่านี่ข่อยจะถามอยากกินลำอยากกินอัน
ออม
ออมก่อนเลยอร่อยมากจริงขนาดแม่หน่อยยังบอกอร่อยมากมากมากที่สุดเลย
ไม่คาวนัวเลิศ
ใช่ อ้อมกลางๆพี่ผมไม่ได้ว่าอ้อมเล่าวปะนั่นอ้อมแบบอ้อมลาวเนี่ยแต่ว่ามันแบบนัวมันเลิศรสดีมากครับ ก็
กับผงชูรสซองหนึ่งอ่ะโอ้โห
โอ้ บอละสองซองหนึ่ง
ไปหาบอกเพื่อน กินของเขาบอกเพื่อนของเขาอีก
ก็ถือว่า ละน้อยก็ ร้าน ยำละยำตำ
เออแล้วยำตำนัว
<laughs> สมชื่อเสียง
สมซาสมลือ
สมชาสมลือ
แต่เปลี่ยนจากละจำนัวกับไปเป็นละ อ่อม
ละอ่อมนัวละอ่อม
ละอ่อมนัวเออละอ่อมนัวปุ๊ อีหยังสุราษฎร์อีหยังละอ่อมนัวเออ เก
เก๋มีความเก๋นะทุกคนนะ
๋ เก๋
นะ
โอ้
อู้พอควายอีกแล้ว
บอกว่าอีกแล้ว
ว่านี่ก็พากันไปเบิ้ง พี่วัดอะพูดความรู้สึกดิ
ว่า จ้า
ความรู้สึกตะกี้ที่คุยกับควายงาม
ชื่นชมควายตัวผู้ควายงามแห้งแต่เอาจริงๆนะ ควายตัวแม่ ศิวดลงามกว่าการันตีเลย
เหรอ
จริง
หมายถึงว่าควายตัวเมียของเขากับควายตัวเมียของ
กับควายตัวเมียของเรา ควายตัวเมียของเราสวยกว่าสูงกว่าอ่างใหญ่กว่าด้วย
นี่พี่วัดเชื่อไหม นัดยังไม่เคยเห็นควายพี่วัดเลยนะเพราะบ่กล้าเขาไปใกล้เรียนตั้งว่าเรียนตั้งว่าว่าเคยเห็นควายเลย
ต้องไปเบิ่งไกลๆ
เพราะนั้น ถ้าจะเป็นคนชอบเล่นกับวัวอยู่แล้วเพราะบ่เคยเลี้ยงควายพี่น้องเลี้ยงตั้งงัวมา เด็กน้อยก็เลี้ยงตั้งงัวบ่เคยเลี้ยงควายบ้านบ่เคยเลี้ยงควายครับ
แต่แม่ละว่าถ้าจะเอาพอพันธุ์นี่ไปเบิ่งอยู่ฟาร์มอุทัยเลยไปเอามาแตะผลเลยเออ
ซ้าย
แต่โตที่อยู่แม่เล่านี่เราสิให้80ก็คือ80,000เพราะก็ได้4 เดือนแต่งามหนาตัน กกขา กขาใหญ่
ลูกยังก่อน
ลูกอันเจ้า ลูกบักก้อง
กล้องนี่ก็ลูก
แต่ ก้องนี่เป็นลูกของ
ของ
ซับอุทัยไอ้ยังก็ซื้ออย่างก่อน ซับอุทัย
เนี่ยอย่างอุทัยอย่างอุทัยวะนั่นลืมเลย
ปลาซับอุทัยแมน
เนี่ยเอ๊ะคือหยานี่บ่เนี่ย
เอ้า เราไปยังไงเรากลับรถ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข
ขับรถเหรอ
221
อ๋อคนนึกว่าสิฮอดแล้วได้นี่ยังไง
200 เมตร เลี้ยวขวา
แล้วก็พี่วัดวันนี้เราจะไปไหนต่ออีก
หักศอก
วันนี้เราจะไปบ้านคุณเอง
แล้วก็
ก็จะไป แก้บนศาลแม่ฮันนี่ครับ
ใช่ โหคลิปนี้มีหลายหัวข้อมากๆเลย
โอ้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  ทำไมมากันแบบไม่ดูอะไรเลย อีตัวชมิยา ไปยังไงนี่ คว้าหอกศอกไหน อ๋อมันก็เป็นสิ
อ๋ออีกแล้ว เราไกลมาเหรอพี่
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต ไปตามถนนหมายเลข 221 แล้วเลี้ยวซ้าย
งง องค์หญิงส่งอะไรมาลูก
แต่มื้อนั้นที่นัดไปบ้านอุ๋งอิ๋งนั่น อุ๋งอิ๋งเคยบอกแต่ว่าคิดฮอดพี่ศิวดล บ่ว่าพี่วัดเด้
บอ
พี่ศิวดล
แต่พี่สิว่าโดนก็พี่เงาะ
อืม อืม
ว่าสิเอิ้นสองสื่อนี่
อืม พี่ศิวดล ไม่ใช่หรอ
ซ้ายแล้วเลี้ยว
อืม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  แต่ว่าดีเมื่อคืนทุกคนเมื่อคืนนี่ดีแนวฝนบ่ตกแต่แรกฝนมันรินมานั่นละย่านฝนมันลงมา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายไหนอะ
ซ้ายนี่เหรอ
นี่เหรอ
งงกับ GPS มากเลย
สุดๆนี่งงเลย อีกกี่กิโลกรัมพี่
อีก3 กิโลกรัม
โอ้
อันนี้ดีโอ้จะปลาดุกไปกินบ่ ขวาไหนครับ ขวานี่ ทำไมมันไม่คุ้นทางวะ
มันมาอีกทางหนึ่งหรือเปล่าเนาะอาจจะใช่
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
มันลัดไปทางไหนน้อนี่น้องงง เพราะอันนั้นมันเข้าอันเส้นใหญ่แล้วก็ แฟบเข้าไปหันเลยแหม
ตอนแรกเอกบอกว่าอะไรนะวัดอะไรนะเราผ่านมายังวัดอะไรนะ
ว่าหนองคูเหรอ
น้องครูเหรอ
ฮะ เบิ่งทางนี่เด้อป๋า เบิ่งแต่ทางเดียวยาง
สวัสดีพี่น้อง200คนครับ
สวัสดีป่ะฮะ
<laughs>
ไลฟ์สด
วอ
หยุมหัวอีกซะบ่
<laughs> โอ้ยพี่น้องมื้อนั้นน่ะนั่นไปเลยสดอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นพากันเครียดอย่างนั้นมาสั่น
เลิกคบเลย
อ่าก็เขาบอกให้หยืออะไรหยือก็ไรแล้วไงหยือผิดอะไรเนี่ย
ผิดมากๆยื้อผิดมาตั้งแต่เกิด
<laughs> เกิดมาก็น่ายื้อ
ยื้อ
โอ้ my god นี่แหละ
ค่อยจะ
คุณยังคุณยัง
มันคุณไหมนี่มัน
โอ้ยมันต้องเลี้ยวอีกทั้งคุณ อ๋อ โอ้นี่นี่บอกเธอเอาไป
โอ้ สูบเงาะบ่ได้จักโต
เนาะ
นี่ย่องลูกไส้
อ๋ออีหลีนะน่าไปเรียนน้ำมันยังมักมาเลย
อ๋อ อันนี้แล้วนี่เลี้ยวต้นนา
ไม่บอ ครับพี่น้องครับภาษีหอดบ้านอีกแล้วครับ
ขี่หลังก็ได้ดิ
แต่
เมื่อนั้นก็ขี่แล้วก็บิวตี้ก็ขี่
โอ้ย โอ้ยมันยังน้อยอยู่แมวบ่กล้าขี่
แล้วก็ต้องขี่มันแต่น้อยนี่ตัว
แต่มันจะได้คุณแต่
แม่นแต่ว่าเฮาหนักโพดเฮาก็โยโย่แต่บิวตี้น่ะ
อืม เอ้ยเดี๋ยวหน่อยขี่
ขี่ได้
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับพี่น้องครับคลิปต่อไปก็ไปเจอกันที่บ้านน้องอิงเลยนะครับ
เลี้ยวซ้าย